สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับยายตุ๋ยค่ะ วันนี้มีอะไรจะมานำเสนอ มาดูกันจ้ะ ว่ายายตุ๋ยเจออะไร ตอนนี้ยายตุ๋ยนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ และก็มองทุกวันทุกวันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่หน้าบ้านยายตุ๋ย นี่เลย นี่เลยนะคะ มันเป็นต้นหอมป่านะคะ มันเป็นหอมป่าแล้วก็มันใช่หอมป่าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ น่าจะใช่หอมป่า เพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือ เอ่อ ใครจำได้หรือเปล่าตอนนั้นนะที่ยายตุ๋ยมาทำหน้าบ้านเนาะก็มารื้อเอาพวกต้นไม้ เอา เอ่อ กระถางดอกไม้ออกไปแล้วก็ยายตุ๋ยก็เอาแผ่น แผ่นปูนแผ่นสแลบเนี่ยมาวาง ปรากฏว่ายายตุ๋ยไม่ได้ขุดเอาทิวลิป แล้วก็จะมีพวกดอกไม้ที่เป็นหัวอีกหลายๆอย่าง ยายตุ๋ยไม่ได้ขุดเอาหัวมันออกไปเนาะก็เอาปูนมาทับเลยพี่น้อง แล้วทีนี้ก็ดู ดูไอ้นี่พวกไอ้นี่มันก็จะมีทั้งหอมป่ามีทั้งดอกไม้อะไรขึ้นมาพี่น้องจ๋า รอยต่อของแผ่นปูนยายตุ๋ยอะพี่น้องดู อันนี้คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมป่านะคะ นี่คือดอกไม้ที่อยู่หน้าบ้านยายตุ๋ย ดอกไม้ที่มันเป็นไม้เลื้อยนะคะ อันเนี้ยดอกสีชมพูสวย นี่ก็คือจะเป็นสีม่วง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาพันไอเนี่ยของมัน พันเถามันไปตาม ตามลวดอะพี่น้องจ๋า โอ้ย อันนี้กระถาง กระถางฮกหลง เอ่อบอนสีฮกหลง เนี่ยยายตุ๋ยเก็บเข้ามาไว้ใน ในบ้านพี่น้องจ๋า มันจะติดให้ยายตุ๋ยไหมเนี่ย มันจะเกิดให้ยายตุ๋ยหรือเปล่า มีสี่กระถางนะคะ เดี๋ยวจะลองขุดดูว่ามันมีโผล่ขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ไม่น่าจะมีหน่อ มันแห้งไปยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าคือมันยังหนาวอยู่ยายตุ๋ยก็เลยยังไม่ได้เอาออกไปข้างนอกก็เลยกะว่าให้มันอากาศอุ่นๆยายตุ๋ยจะเอาน้ำมารดแล้วก็ถ้ามันมีหน่อยายตุ๋ยก็จะเอาไปไว้ข้างนอกเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอะ อยู่ลึกมากเลยเหรอเนี่ย ยังไม่มีหน่อหรอกพี่น้อง ยายตุ๋ยจะเอาไว้ก่อน รอให้อากาศอุ่นกว่านี้ยายตุ๋ยจะรดน้ำแล้วก็จะเอา เอาไปวางไว้ข้างนอก แต่เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาดูเนี่ยพี่น้องจ๋า ดูว่านหางจระเข้ ช่วงนี้อากาศก็ยัง หนาวอยู่ยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้เอาเอ่อพวกน้องๆออกไปวางไว้ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ไอ้ต้นใหญ่ต้นเก่ามันก็ใบมันก็เนี่ยมันมันหนักยายตุ๋ยก็ไม่ได้มาตัดนะคะ ไม่ได้มาตัดยายตุ๋ยก็ผูกเอาไว้ในเนี้ย ใบ ใบเยอะเหมือนกันนะคะ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นเล็กก็เยอะ แล้วก็มีหลายพันธุ์นะคะ มันจะมี เนี่ย มันก็เป็นตระกูลของ เอ่อว่านหางจระเข้เหมือนกันนะคะ เนี่ย ลายๆน่ารักดี และก็จะมีอีกพันหนึ่ง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดู อันนี้คือยายตุ๋ยมาเก็บเอาไว้ใน เอ่อในบ้านนะคะ เอ่อมันอยู่ในที่แคบๆเนาะ อยู่ในที่แคบๆยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้ขยายนะคะ เพราะว่า เอ่อขยายออกไปก็ไม่มีที่เก็บเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันยังหนาวอยู่ เดี๋ยวให้อากาศอุ่นๆยายตุ๋ยจะเอาออกไปข้างนอก แล้วก็ จะไปดึงต้นเล็กออก เอาปลูกใส่กระถางเผื่อเวลามีเพื่อนมาก็ จะเอาไว้เป็นของฝากเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง อันนี้ก็น่ารัก น่ารัก แล้วก็ อันนั้นรู้สึก ยายตุ๋ยให้น้ำเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มเหลือง แล้วก็มันจะมี อันนั้นเขาเรียกว่า มันนี่ทรีหรือเปล่าคะ อันนั้นน่ะ มีเพี้ยนะคะ มันจะมีเพี้ยเยอะ ไม่รู้ยายตุ๋ยจะ กำจัดเพี้ยยังไงน่ะ มันจะมีเพี้ย ใบของว่านหางจระเข้นี่ก็ เนี่ย มีแต่ ใบใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยก็ยังไม่ได้ตัดออกไปทำอะไร วันนี้ยายตุ๋ยก็จะพามาดูนี่เนาะ มาดูน้องๆที่อยู่ในบ้าน เตรียมออกข้างนอกแล้วค่ะ ขอให้อากาศอุ่นสักนิดนึง ก็จะเอาน้องๆออกไปวางไว้ข้างนอกเนาะ วันนี้ยายตุ๋ยก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ